สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Happy birthday to
You. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday ใครคะ
Happy birthday เอ
เอาหอม <laughs> รักเอไหมคะ
จากเอมา
เออขอบคุณค่ะเอกรักหนูมากนะคะ
มันได้
หยิบไอ้ที่บังลมมาลูกผู้ใดเห็ดนี่นั่นเก๋
เก๋
ผู้เห็ดให้กินเนี่ย
เอา <laughs> ถ้าว่าเธอเห็ดเป็นบอแบบนี้ฉันว่านั่งเห็ดเป็นฉันเคยกินอยู่ฉันว่า เออเธอกระซี่เมืองมือนี่ว่าแซ่บที่มือมันบอ นี่เลยนี่แล้วก็
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขอให้มีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ตั้งใจทำงานตั้งใจกับเงิน ขอให้ปังๆไปด้วยกันนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเพราะว่าเป็นโชเฟอร์ จะได้ปลอดภัยทุกคนนะคะ รักๆนะจ๊ะ
เอาเป่าลูก เป่าแล้วเป่าเป่าไปแล้ว
ขอชิมก่อนเดี๋ยว
อาซีเมือง
นี่ค่ะมีซอสนะเอสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เอ
มันต้องราดเหรอ
แล้วแต่ชอบค่ะ
ก็ต้องราดเลย จะได้รู้ว่า
โอ้ย มือกองสีเหลืองจะเป็นตีเพราะถือกอง
สีเขียวค่ะห้ามกินค่ะ
ราดเหรอ
เอาขึ้นลาดแล้ว เออ
เอาพี่ก่อนตัด
ใจแม่ตัก มีสอนบอ
แล้วแต่อ่ะถือไป เอาซอนมาแน่ขอชิมแน่ ไม่ฉันอยากชิมเฉย
เออ
สีเขียวห้ามกินนะคะอุ้ยสีเขียวมาคนเดียวเลยเหรอ
ๆอร่อย
กระแซ่บสักกะว่านั่งเห็ดแซ่บนั่งเห็ดเป็นยูกับยังว่า
ก็คือบ่เหตุ
เอา
เอาเรากินนี่เหรอ
เอาครีม
เอาชิมนี่ชิมเอาชิมต้อย
เอาครีมเลยลูก ใส่เลย เอาอร่อยไหม มันนุ่มเนาะ มันลื่นนะเวลาอย่างมันลื่นลื่นลื่นลงคอ เสียบอ
ที่มันคือ
พยาบาลพยาบาลไปทำไมมาเยี่ยมเลย เค้กดิฉันมา
วันเกิดพี่เอนะคะขอให้พี่เอมีความสุขมากๆนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ